อ้าวหงวันนี้พี่รุจะมาแนะนำตัวหม้อหุงข้าวนะคะ ยี่ห้อ HAIER นะคะ ตัวนี้
อะไรอะไรเออเออนะคะ
HAIER
HAIER
HAIER นะคะ เดี๋ยวก่อนเราแนะนำเรื่องหม้อหุงข้าวนะคะ เรามาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ วันนี้นะคะรุจิราเหลี่ยมแฉ่งค่ะนักกูรูรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีเรามากับน้องคนสุดที่รักค่ะ น้อง
น้องหงพระชาพัฒน์กิติกุลภักดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะพี่รู้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องหม้อหุงข้าวหงฝีมือการทำอาหารของพี่เป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดค่ะพี่ very good
สิ่งหนึ่ง ที่
very good ค่ะ
very good เนาะสิ่งหนึ่งที่แบบว่าอยากจะแนะนำนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าฝีมือการทำอาหารอาจจะขั้นธรรมดาขั้นเบสิกหรือขั้นเทพยังไงนะคะ สิ่งสำคัญนั่นก็คือข้าวต้องอร่อยค่ะ
โอ้แน่นอนค่ะพี่
ถ้าข้าวจะอร่อยก็ต้องเกิดจากหม้อหุงข้าวที่ดีๆ นอกจากเราเลือกข้าวพันธุ์มาดีๆแล้วนะคะ ก็หม้อหุงข้าวนี้นะคะอ่ะวันนี้พี่มาแนะนำตัวนี้เลยโอ้โห
ถูกต้องค่ะพี่ ยี่ห้ออะไรนะคะอีกทีหนึ่ง
HAIER ค่ะ
HAIER ค่ะ
ตัวนี้ขนาดจุ
เดี๋ยวผมถือให้อ่ะเดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวผมถือให้
1.8ลิตรนะคะ 1.8 ลิตรนะคะ สีชมพูพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ คือตรงนี้ของสินค้านะคะ เคลือบตัวคล้ายๆ เป็นคล้ายๆโลหะเลยค่ะ ตัวนี้ป้องกันการกระแทกนะคะกระแทกหรือว่าแบบ
อ๋อ
เราใช้งานแล้วแบบไปกระทบกระทั่งกับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
เดี๋ยวกระทบกระทั่งกับใครเขาเนี่ย
ไม่มีรอย กระทบกระทั่งกับเครื่องครัวในบ้าน
อ๋อโอเคค่ะพี่
โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูหม้อชั้นในโอเค ตัวนี้นะคะจะมีชั้นนึ่งเนาะตัวหม้อด้านนอกเนี่ยเคลือบมาอย่างดีเลยนะคะ สีสันก็จะแวววาวนะคะ
อืม
ความจุ 1.8 ลิตรนะคะ ตัวนี้ทำจากโลหะกันติดนะคะ แล้วก็ป้องกันข้าวติด 1 2 กระจายความร้อนได้ทั่วเลยค่ะ ตัวนี้คุณลูกค้าสามารถอุ่นข้าวได้เกินข้ามวันเลยนะคะ อุ่นไปเลยค่ะ อุ่นวันนี้ข้ามถึงวันพรุ่งนี้ก็ยังได้เลย
อันนี้เขาเรียกอุ่นทิพย์ใช่ไหมคะหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ใช่ไหมพี่รู้
ค่ะ ว่าหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์มีชั้นนึ่งให้ด้วย มีทัพพีมีหม้อตวงข้าวให้เรียบร้อยเลยนะคะ
อ๋อ
ใช้งานก็ง่าย มือถือจับกระชับนะคะ
เออแต่สวยเนาะปกติผมไม่เคยเห็นหม้อที่เป็นสีอย่างนี้นะคะปกติเราจะเห็นเป็นสีเงินปกติ
ใช่สีเงินสีดำ
ใช่ไหม อ่า
อันนี้ออกแบบมานี่เลยค่ะ ครัวหวานๆเลยค่ะ เห็นไหมคะด้ามจับก็ยังทำเป็นสีเดียวกับตัวนี้เลยนะคะออกมาในโทนสองสีเลย
สวยค่ะพี่ใช่
two-tone สีชมพูและสีขาวตัวหน้าปัดก็ใช้งานง่ายค่ะ ให้มาขนาดใหญ่เลยนะคะ ราคาตอนนี้ของ Power Buy เราก็จัดรายการด้วยนะคะน้องหง แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกในการเดินเข้ามานะคะ walk in เข้ามาก็โทรมาหาเราค่ะ 1324 หรือกดโทรศัพท์ถนัดทางโซเชียลก็ไปนี่เลยค่ะทางเฟซทางไลน์ทักมาได้เลยนะคะ
ได้ค่ะพี่รู้
เรามีเจ้าหน้าที่ติดต่อคอยตอบคำถามคุณลูกค้าทุกช่องทางเลยนะคะ
ค่ะ
โอเคป่ะหง
ฮะ
จ่ายตังค์
ไป อ่ะไปหิ้วไปค่ะ
จ่ายตังค่ะจ่ายตังค่ะ
ไปค่ะเอาป้ายไปด้วยค่ะพี่ไปเอาป้ายไปด้วย
อ๋อ ค่ะอย่าลืมนะคะ ตัวนี้สะสมคะแนน The One Card ได้นะคะ ใช้บัตรสีแดงสะสมคะแนนได้กี่เท่าคะ
ได้3 เท่าค่ะพี่รู้
ได้3เท่าและได้ลดอีก 3% นะคะถ้าคุณลูกค้ารูดเต็มจำนวนค่ะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
งั้นวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ Power Buy สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะไปค่ะไป
ไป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 
ไป จ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อน
ไปตังจ่ายตัง
ไปไป ไป